เทศบาลเมืองมหาสารคามเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเป็นวันแรก เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 8:30 น.ที่อาคารอเนกประสงค์ลานจอดรถเทศบาลเมืองมหาสารคาม เทศบาลเมืองมหาสารคามโดยคณะกรรมการอำนวยการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคามดำเนินการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นวันแรก ด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลและคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันที่ 28 มีนาคม 2564 ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคามจึงประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามและกำหนดสมัครรับเลือกตั้งระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ ณ อาคารอเนกประสงค์ลานจอดรถเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้งนี้เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นการสมัครรับเลือกตั้งเป็นวันแรกโดยในช่วงเช้านายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและสังเกตการการรับสมัครเลือกตั้งดังกล่าวและนายวัชระศรีสารผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคามพร้อมคณะได้มาให้คำชี้แนะข้อกฎหมายและระเบียบต่างๆเพื่อให้การรับสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยมีประธานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคามและนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นผู้ดำเนินการรับสมัครเลือกตั้งซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนและระเบียบกฎหมายทุกประการ สำหรับการรับสมัครในวันแรกตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามมีผู้สมัครจำนวน 4 คนผลการจับฉลากหมายเลขปรากฏว่าผู้สมัครหมายเลข 1 ได้แก่นายกฤษณพงษ์เจริญวานิชผู้สมัครหมายเลข 2 ได้แก่พันตำรวจเอกอุดมศักดิ์เปลี่ยนขำผู้สมัครหมายเลข 3 ได้แก่นางสุริทินนาราภิรมย์ผู้สมัครหมายเลข 4 ได้แก่นายภาคินติระพงษ์ไพบูลย์ส่วนตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลได้แบ่งเป็น 3 เขตเลือกตั้งมีผู้สมัครดังนี้เขตเลือกตั้งที่ 1 มีผู้สมัครจำนวน 24 คนเขตเลือกตั้งที่ 2 มีผู้สมัครจำนวน 26 คนเขตเลือกตั้งที่ 3 มีผู้สมัครจำนวน 27 คนซึ่งบรรยากาศการรับเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ดำเนินการตามมาตรการเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
ค่ะเรียนถามท่านค่ะวันนี้รับสมัครวันแรกเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศขั้นตอนต่างๆ
ครับสำหรับวันนี้เป็นการรับสมัครนายกเทศมนตรี ผู้สมัครนายกเทศมนตรี และก็ผู้สมัคร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ ในวันแรกคือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนและก็ ผู้สมัครวันนี้มาทั้งหมด 4 ทีมนะครับ แล้วก็ 2 ผู้สมัครอิสระสมาชิกสภาเทศบาล นะครับ ก็ ในช่วงเช้านะครับ
เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงาน และผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 7 โรง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 โดยมีหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 7 โรง เข้าร่วมประชุมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียง สืบเนื่องจากเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้กำหนดให้มีการประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงานของเทศบาลเป็นประจำทุกเดือน เพื่อบูรณาการการปฏิบัติหน้าที่ของทุกส่วนการบริหารงาน และหารือการปฏิบัติงานของสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม และติดตามผลการดำเนินงาน รับฟังปัญหาของแต่ละกองฝ่าย เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ก่อนการประชุมได้มีพิธีมอบโล่รางวัล ครูเพชรประทีปจำนวน 8 ท่าน แบ่งเป็น 3 ประเภท คือ ประเภทครูผู้สอนระดับประถมวัยได้แก่ นางสาวอรนุชมัทา ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคาร นางสาวสรุดาเหล่าพล ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลบ้านแมด นางอุไรโคตรโสภา ครูโรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ นางสิริพรชนะบุญ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางยาย ครูผู้สอนระดับประถมศึกษาได้แก่ นางสาวเบญจวรรณทองกอง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ นางสุดารัตน์สุรสา ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางยาย นายพินันโลกาสา ครูโรงเรียนเทศบาลบ้านแมด และครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษาได้แก่ นางบังออนลิตุ ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา
ท่าน คุณครู เพชรประทีปนะครับประจำปี 2564 ซึ่งท่านได้ มีความตั้งใจนะครับในการทำงานให้ ลูกศิษย์หรือนักเรียนเนี่ย เก่งดีมีสุขนะครับมีความทุ่มเทเสียสละ จนได้รับการพิจารณา เป็นครูดีเพชรประทีป
กิจกรรมรณรงค์ปล่อยแถวตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์เวลา 9 นาฬิกาที่สถานีขนส่งเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดกิจกรรมปล่อยแถวรณรงค์ตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามโดยมีร้อยตำรวจเอกดนุพลพันสวัสดิ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามกล่าวรายงานทั้งนี้นายธัญวัฒน์ชันพินิจนายธรรมนูญแก้วคำนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายอนุพงษ์คำภูแก้วปลัดจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคามจิตอาสาพระราชทานอสม.และอปพร.ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกิจกรรมดังกล่าว สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของจังหวัดมหาสารคามในปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่หลายรายซึ่งมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดสูงจังหวัดมหาสารคามจึงได้กำหนดมาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่เฝ้าระวังของจังหวัดมหาสารคามโดยจัดกิจกรรมปล่อยแถวรณรงค์ตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขซึ่งได้ดำเนินการตรวจวัดอุณหภูมิเชิงรุกในทุกชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 30 ชุมชนเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับกิจกรรมในวันนี้คณะทำงานจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนจะได้เข้าพื้นที่ตรวจวัดอุณหภูมิประชาชนและผู้ประกอบการร้านค้าที่อยู่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารและตลาดเอ็กซ์โปเพื่อปูพรมและตรวจการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้มีนโยบายให้ทุกอำเภอดำเนินการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายประชาชนแบบปูพรมเต็มที่โดยขอความร่วมมือกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.อปพร.ร่วมดำเนินการในวันนี้พร้อมกันทุกอำเภอ
ครับก็ต้องเรียนว่าวันนี้เป็นกิจกรรมรณรงค์ปล่อยแถวนะครับเพื่อ ตรวจวัดอุณหภูมินะครับประชาชนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม แบบปูพรมเต็ม 100% เต็มพื้นที่จังหวัดนะครับสาเหตุก็สืบเนื่องมาจากว่าเรามีผู้ป่วยนะครับ โควิด -19 เนี่ยจำนวนหลายราย ในส่วนที่หลายๆท่าน จะได้ยินกันว่า คลัสเตอร์โต๊ะแชร์นะครับเมื่อวันที่ 8 นะครับก็ได้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มซึ่งก็เป็นกลุ่มโต๊ะแชร์เดิมนะครับ ก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่ นะครับหลังจากที่สบายใจมาได้ 7-8 วันนะครับไม่พบผู้ติดเชื้อก็เริ่ม ตระหนกนะครับแล้วก็ไม่สบายใจ นะครับ ทางจังหวัดเองได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะขอความร่วมมือ นะครับภาคส่วนต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องอสม.นะครับได้ร่วมกันนะครับออกระดมตรวจวัดอุณหภูมิพี่น้องประชาชน
เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามครั้งที่ 6/2564 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมบุษราคัม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามครั้งที่ 6/2564 โดยมีคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้องอำเภอทุกอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามโอกาสนี้นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามมอบหมายให้นายโกภัสสมสาวรองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ด้วยจังหวัดมหาสารคามได้รับรายงานพบผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่ม 1 ราย ซึ่งเป็นรายที่ 19 เกี่ยวข้องกับคลัสเตอร์หรือกลุ่มโต๊ะแชร์ในเขตอำเภอเมืองมหาสารคาม ซึ่งสถานการณ์มีความเสี่ยงสูงต่อการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง จึงได้จัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามขึ้น โดยมีการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับทุกอำเภอทั้งนี้นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคามได้ติดตามความก้าวหน้าการจัดเตรียมโรงพยาบาลสนามหลังจากนั้นนายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามยืนยันผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม1รายและผลการดำเนินการควบคุมโรคและผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดมหาสารคามได้เสนอขออนุญาตจัดประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีทั้งนี้ที่ประชุมมีมติให้ขยายเวลาของการประกาศจังหวัดมหาสารคามฉบับที่ 5/2564 ออกไปจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 และมีการแก้ไขข้อความจากในเขตอำเภอเมืองมหาสารคามและตำบลขามเรียง ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด แก้ไขเป็นในเขตอำเภอเมืองมหาสารคามและตำบลขามเรียง ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย เป็นพื้นที่บังคับใช้ตามมาตรการควบคุมสูงสุด เน้นให้ประชาชนปฏิบัติตามหลักด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดที่สุด เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 13 นาฬิกา ณ ตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพนักงานเทศบาล Big Cleaning Day ล้างตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีประธานชมรมโต้รุ่งผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าตลาดโต้รุ่งและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามฉบับที่ 6/2564 ลงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จังหวัดมหาสารคามประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามในปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ระลอกใหม่จำนวนมากซึ่งสถานการณ์มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นและศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับการประสานจากคณะกรรมการบริหารชมรมตลาดโต้รุ่งซึ่งประชุมหารือกันว่าจะตกลงทำความเข้าใจให้ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าเพื่อแสดงความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการและผู้บริโภคในการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงได้ประสานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลเมืองมหาสารคามซึ่งเป็นเจ้าของตลาดได้ปิดตลาดโต้รุ่งเป็นการชั่วคราวเพื่อล้างทำความสะอาดฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโต๊ะนั่งทานอาหารรองระบายน้ำตลอดจนภายในบริเวณร้านค้าให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยทำความสะอาดร้านค้าของตนเองให้สะอาดสำรวจเจลล้างมือสำหรับลูกค้าการช่วยกันรักษาความสะอาดภายในตลาดให้สะอาดมีสุขลักษณะที่ดีไม่เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรคและสร้างความปลอดภัยความมั่นใจแก่ผู้บริโภคที่มาใช้บริการทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามได้หารือกับประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามแล้วเห็นว่าเป็นเหตุผลที่ดีที่ผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนจะได้ร่วมกันสร้างความตระหนักมีส่วนร่วมในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 หรือโควิด -19 ทุกวิถีทาง จึงได้ประกาศปิดตลาดโต้รุ่งเป็นการชั่วคราวระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2564 เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 10 ขอนแก่น ประชุมหารือใช้พื้นที่ติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศอัตโนมัติของกรมควบคุมมลพิษในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมหารือ ใช้พื้นที่ติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศอัตโนมัติของกรมควบคุมมลพิษ ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีนายโกภัสสมสารรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนบริหารงานเทศบาล เจ้าหน้าที่สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมการประชุม ร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 10 ขอนแก่น ด้วยจังหวัดมหาสารคาม โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม ได้รับการประสานจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 10 ในการสำรวจและคัดเลือกพื้นที่ติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศอัตโนมัติ ซึ่งกรมควบคุมมลพิษได้เสนอคำขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สำหรับติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ เพื่อเฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์มลพิษทางอากาศ ที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยให้พิจารณาพื้นที่โล่งขนาดกว้าง 6 เมตร และยาว 6 เมตร สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามได้ลงพื้นที่สำรวจและคัดเลือกพื้นที่สำหรับติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศอัตโนมัติ พบว่ามีพื้นที่ 2 แห่งที่เหมาะสมสำหรับการติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศคือ บริเวณสวนสุขภาพสมทวิน ถนนริมคลองสมทวิน และบริเวณสถานีดับเพลิงเลิงน้ำจันถนนจุฑางกูลเพื่อเป็นการพิจารณาคัดเลือกพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศในบรรยากาศดังกล่าว จึงได้จัดประชุมหารือเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องขึ้น โดยในเบื้องต้นที่ประชุมได้เห็นชอบให้ใช้พื้นที่บริเวณสถานีดับเพลิงเลิงน้ำจ้านถนนจุฑางกูลเป็นที่ติดตั้งสถานีตรวจวัด คุณภาพอากาศเพื่อตรวจวัดสภาพอากาศทางอุตุนิยมวิทยาเช่นทิศทางลมความเร็วลมอุณหภูมิความกดอากาศความชื้นสัมผัสปริมาณน้ำฝนเป็นต้น